ยี่มันก็มาดิสัตว์ กูโดดแม่งอะโดดไปถึงไม่เป็นไรมาเตะไปดิเตะไปดิ มึงมาดิ มึงมาดิโกงเอาอยู่แล้วก็กูคนขาย แม่ต้อง test ยากันบ้างเฮ้ยเจ้า โย่ what's up อยู่กับผม Fearise กันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับการรีวิวโปรนะมึงจะหันหลังไปไหนล่ะหันหน้ามาสิกู moonwalk แม่งเลยเอาล่ะวันนี้ฟังก์ชันที่ผมจะมารีวิวนะครับคือฟังก์ชัน Auto Goalkeeper ฟังก์ชันนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากสคริปต์ของต่างประเทศนั่นหมายความว่าถ้าวัดกันในไทยเนี่ยค่ายผมเป็นค่ายแรกที่สามารถสร้าง Auto Goalkeeper ได้สำเร็จนะครับเพราะว่าเรามี scripter ที่มากฝีมือมากๆมาร่วมทีมแต่มันจะติดปัญหาอย่างหนึ่งนะครับเรื่องการสร้างก็คือตัวแปรในเกมเนี่ยมันไม่มีตัวแปรสำหรับบอลที่ถืออยู่ของตัว Goalkeeper นั่นหมายความว่ามันยากมากๆที่จะสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้มันยังอยู่ในขั้นพัฒนาอยู่แต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็ต้องบอกกันนะครับว่ามันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเราจะ Auto Select Team ก่อนนะเหมือนเดิมนะครับเราจะใช้ตัว run เป็นซีโน่นะไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือตัว run เรารองรับหลากหลายอย่างมากเลยสคริปต์ตัวนี้ Auto Goalkeeper นะผมแนะนำให้ทุกคนตั้ง keybind ไปนะผมจะตั้งเป็นตัว F นะครับปัญหาหลักๆก็คือถ้าคุณกดเปิดมันไว้ตลอดนะครับมันจะวิ่งตามบอลไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเราควรจะมี keybind นะครับอย่างที่ผมตั้งเป็นตัว F เดี๋ยวเรารอบอลเข้ามาใกล้นะผมจะ test ให้ดูว่ามันทำงานยังไงสคริปต์ของผมนะครับมั่นใจ 99.99% ว่ามึงไม่โดนแบนถ้าคุณไม่ไปบินซีซัว อัพจึ๊บนี่เนียนเลยดิอ่ะกดปิดก่อนนะถ้าไม่ปิดเดี๋ยวเราจะลอยไปกับบอลนะครับเดี๋ยวค่อย test ให้ดูตอนนี้ผมอยากเนียนอยู่ มั่นใจ 99.99999% นะถ้าสมมติว่าคุณไม่ไปทะลึ่งบินไปบินโชว์ไว้เขาอัดคลิปส่งแอดมินอ่ะก็คือจะไม่มีใครแบบสามารถโดนแบนได้เลยนะสคริปต์ของผมเนี่ยเนียนยังเนียนอยู่ยังไม่มีใครร้องเลยนะสักพักน่าจะเริ่มร้องแล้วเดี๋ยวเรารอสักพักนะครับบอลมารอบหน้าเดี๋ยวผมจะ showcase ให้ดูถ้าสมมติว่าคุณไม่ปิดมันจะเป็นยังไงนะตัว F นะที่ผมทำในกี้นะครับคือการเปิดปิดเป็นจังหวะนะพอบอลมาให้กดเปิดไว้พอบอลไปอยู่ในมือเราอะไรเงี้ยเราจะโยนให้กดปิดถ้ามึงปิดไม่เป็นจังหวะ มันจะเป็นแบบนี้ มาครับ showcase ตัวอย่าง ทำให้ปิดทำให้ปิดเอาบอลมาได้แล้วเปิดโฟรอเลยมาเลยน้องที่เขาจะสู้กับเองอยู่แล้ว จึ๊บรับบอลอ่ะเดี๋ยวเขาไม่ปิดจะเป็นไงนะอ่ะดูไว้ตัว F ว้าว ว้าวว้าวดิเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แหละถ้าไม่ปิดนะ ก็คือไม่เหลือเนียนแล้วคืออันก่อนหน้ายังเนียนอยู่นิดนึง ถ้าไม่ได้เล่นเป็นมากก็อาจจะแบบ พอเนียนนะ พอเนียน ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ได้ฉลาดมากครับก็คงพอเนียนอยู่ไอ้นี่คือแบบไม่เนียนเฮียแล้วมึงบินไปกับบอลเลย มาครับบอลมาแล้ว <coughs> บอลมาแล้ว มันมาแล้วเดี๋ยว test นะมันดีขนาดไหนสคริปต์ยังอยู่ในขั้นพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณอยากจะได้มันไปในครอบครองผมจัดโปรโมชั่นนะ ช่วงตรุษจีน นี้จนถึงสิ้นเดือน ลดราคา 10% ถึงสิ้นเดือนเท่านั้นไม่รับจำนวนจำกัดรับหมดเป็นตังผมเอาหมด มามึงยิงเข้ามากูเปิด auto goalkeeper บาโลเอ้ยวาใส่เว้ยนี่โคตรเลือน โคตรเหมาะสำหรับแบบคุณอยากจะเป็น มีพลาดได้ง่ายนะครับห้องล็อบบี้ทั่วไปแบบนี้เหมาะสำหรับการที่แบบคุณอยากจะปั๊ม save นะแต่ผมแนะนำว่าแบบอยากจะปั๊ม save ในอนาคตสคริปต์ของเราจะพัฒนาให้มีฟังก์ชัน hop server นะครับในกรณีที่คุณกลัวถูกอัดคลิปนะ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะสามารถ combo กับการทำไก่ตันได้ด้วยเพราะว่าในเกมแรกคนมักจะไม่ค่อยอัดคลิปกันเอ้ยจอ warp ได้โว้ย แน่ อย่าให้พี่หยองไอ้น้อง ให้พี่เดินสะดวกเถอะนี่ <laughs> ร้อง <laughs> แล้วกูจะไปแฮกแม่มึงต่อด้วยสัตว์ <laughs> นายโกงนะเพื่อน yes sir I report you กดใจให้เลยมึง report ไปเถอะไอ้เหี้ยมึงไม่อัดคลิปกูก็ไม่โดนแบนหรอกเกมเหี้ยเนี่ยนะจำไว้นะครับทุกคนไม่อัดคลิปไม่โดนแบนหรือต่อให้อัดคลิปแอดมินคงเหนื่อยก่อนนะผมบอกเลยเกมนี้แอดมินยังไงก็เหนื่อยไก่ตันทำ100ตัวรอดไปแล้ว70ตัว ประสบการณ์ตรงนะอันนี้พูดจริง มาละ กูจะบล็อกเรียบร้อย ไม่เคยเก่ง goalkeeper ขนาดนี้มาก่อนโยนบอลทิ้ง แล้วพวกมึงจะยังไงกับกู จะไหวหรือเปล่า scripter กูดีขนาดนี้ก็แบบไม่อาจจะโม้ครับน้องๆมัน 0-3นะครับด้วยความสามารถของสคริปต์ goalkeeper ฝีมือไม่มีแต่มีตังค์ฮะ แม่ เพื่อนร่วมทีมใจชื้นไม่มีใครบ่นสักคนมุมแดงฟ้าวิ่งไปแล้วเอาประตูบัดจัดประตูโอ้โห0-4ก้อนนะศัตรูโดนแย่งบอลไปนะฮะ ขำนะฮะขำ LL Goalkeeper ขำไปเลยครับกูได้ตังค์ตอนกูรีวิว <laughs> ไอ้เหี้ย มึงมาจริงดิ มาเลยโดนกูว่าตีไปดิเดี๋ยวกูทำให้ดูฮะ วากนี่ กูจะ นี่เรียบร้อย <laughs> นะครับไม่กดเตะมันจะเป็นงั้นแหละ เฮ้ยเปิดก่อน โคอิซูลูฟอร์จูนคุกกี้มาเล่นกันติแม่งวิ่งมาละอ้าวเฮ้ย นี่นะครับนี่คือตัวอย่างของคนที่ไม่ใช้แพ็คของ Fearise หับนะฮะ GK very good thank you thank you free room free condom นี่05เพราะ goalkeeper โกง นี่นะครับเอา hack ไปแบกเพื่อนเพื่อนภูมิใจไหมไม่รู้แต่กูขาย ทำไมเราต้องเลือกเป็นตัวอย่างที่ดีให้สังคมถ้าแม่งได้ตังค์ครับ เฮีย โอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ผมแปะไว้พร้อมกับวิธีซื้อนะ สงสัยอะไรเข้า Discord มาถามได้นะครับแอดมินบริการตลอด24 ชั่วโมงถ้าไม่ตอบแปลว่าหลับ